สวัสดีตอนเช้าค่ะ ได้เวลาไปทำงานแล้ว ฟินแลนด์วันนี้ฝนอะไรเขาเรียกหิมะตก ฝนตกวะสัน <laughs> หิมะตก เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ หลายบ่คะ หลายบ่คะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะนี่ บุกไปเลย อันนี้เห็นไหม อันนี้เขาเกตแล้วนะเมื่อเมื่อเช้า เขาเรียกอะไรนะเมื่อ เมื่อคืน มีเกตออกไปบ้างแล้ว แต่ทีนี้ดูสิ ก็มีเยอะแหละ รถเกตทำงานหนักเลยวันนี้ หิมะตกเยอะ อันนี้กำแพงนะคะ กำแพงเกือบท่วมหัวคนนะคะ แต่ตอนนี้หิมะกำลังท่วมกำแพง เยอะมาก ปีนี้หิมะเยอะมาก ติดลบเยอะมาก อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ยังไงก็ ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ Happy Day ค่ะ